ดีครับผมอยู่กับบิ๊กเตอร์ครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม Lucky Neko ครับผม หรือว่าเนโกะนำโชคของค่าย PG ครับผม บางคนฮ้องสล็อตแมวนี่เนาะ วันนี้เรามากับตัง880ครับผม 880 วันนี้มาตังนักน้อย จัด bet 10 บาทกันไปเลย เอาแบบ หูเรื่องม้วนเดียวจบกันไปเลยเนาะ อุ้ย มาผมคูณสี่ ไอตัวแดงๆเนี่ยได้นัก คูณลงไป โอ้เม็ดนี้บอกเลยหนักหน่วง880ของเขากลายเป็นปันในพริบตาครับผม1,900 โอ้ย1,957 บาท ไปต่อไปต่อ ไปต่อช่วงมันบวกครับผม ถ้าใครหูว่าอย่างถึงเอาตังค์มานะขนาด บอกเลยว่าช่วงนี้ เล่นใหญ่ๆก็แตกครับผมช่วงเวลานี้ ใครๆก็รู้ว่าช่วงเวลานี้เล่นใหญ่ๆก็แตก แต่ผมบอกกันแล้วกันว่าเวลาไหนเป็นความลับครับผม ถ้าใครรู้แอดมาถูกมาถามกันได้นะครับผม ไอ ไลน์ผมก็ละไปเพื่อละเรียบร้อย ส่วนใครที่ใครเล่นด้วยกันนะผม เข้ามาตามลิงก์ได้เลยลิงก์ผมเอาละไปเฮือแล้ว เข้ามาเล่นด้วยกันได้ครับผมตอนนี้เขาอยู่กันใน free spin นะผมเหลือ6 กรัม free spin 6 กรัม สวย ไป ไปไป ไปก็ไป อยู่ที่คูณ10ครับผม คูณ12 48 บาท เหลือ3 กรัม แมวแมวแมวมา2ตัวผมตัวคูณอยู่ที่แมวเด้อ ตัวคูณอยู่ที่แมว เหลือมกำเดียว กำเดียวจะได้ก็ คูณ16วีมา270สวยงาม แม่ง บวกเข้าไป โอ้ ไหลสวยเว้ย ตึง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 เอา392 บาทผมสำหรับการหมุนฟรี10 รอบของเขา ตอนนี้ตังอยู่ที่ 2,400 เป็นที่เรียบร้อย หามาปรับ bet กันเลยดีกว่า ไหล bet ไป บักครับ บักเลยตั้งเหลือ2,300โอเคเอาเป็นว่าสักตอนไหนดี สัก2,500เขาก็พอแล้วเนาะ2,500พอแล้วดีกว่า หรือว่าถ้าตางมันลดก็ถ้ามันตกต่ำกว่า2,200ครับพอละ ตางลงต่ำกว่า2,200ปอครับผม นึกว่าจะตึกไม้นี่เสร็จแล้วว่าไม้นั้นมัน2,200แล้ว ตอนนี้เรามี2,300แต่เพดานเราอยู่ที่2,500ผม2,500ปุ๊บยังเลย โอ้ยมาไอตัวแดงๆเนี่ยแปลงไอเหี้ยคูณ6 450โอ้บอกว่า2,500แม่งมันจัดถึง2,900 3,200โอ้โอเคครับผมซับไม้นี้บอกว่า2,500แม่งมาแถมเฉย สำหรับวันนี้บิ๊กเต๋อขอลาไปก่อนนะผม ปากันโอกาสหน้าผมสวัสดีครับ